สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ พบกันในบทเรียนที่เก้า พัฒนาการจากชุมชนมาสู่รัฐโบราณนะครับ พัฒนาการของชุมชนนะครับที่จะมาสู่ เป็น บ้านเมืองเป็นแคว้นนะครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อชุมชนนะครับหลายๆแห่งเนี่ยมีพัฒนาการที่มากขึ้นนะครับ มีการติดต่อสัมพันธ์กับชุมชนอื่น มีโครงสร้างทางสังคม เศรษฐกิจ ที่ซับซ้อนมากขึ้นทำให้มีการแบ่งหน้าที่นะครับในสังคมจนเกิดเป็นชนชั้น ได้แก่ชนชั้นปกครองนะครับ นักบวช ช่างฝีมือ ชาวนา จนกระทั่งเกิด สังเป็นเอ่อจนกระทั่งเกิดเป็นสังคมนะครับ และพัฒนาเป็นบ้านเมืองในที่สุดนะครับ จากหลักฐานโบราณคดีเนี่ยพบได้ว่าการขยายตัวนะครับจะเอ่อ เป็นบ้านเมืองนะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สองนะครับถึงคริสตคริสตศตวรรษที่สามนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยพบมากบริเวณพื้นที่ที่อยู่ใกล้ทะเลและที่ราบลุ่มแม่น้ำมากกว่าพื้นที่สูง สังเกตตรงนี้นะครับ เป็นเพราะว่าอะไร นี่ครับ เป็นเพราะว่าอะไรครับ นักเรียนคิดว่า เพราะว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ หรือพื้นที่ใกล้ทะเลเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่ที่สามารถติดต่อค้าขายได้ง่าย สามารถติดต่อกับ กลุ่มชนอื่นๆนะครับ ที่ที่เขาเดินทางมานะครับ ทำให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แล้วก็มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนพื้นที่สูงเนี่ยนะครับ ที่ว่าเจริญน้อยกว่า หรือว่าปรับเปลี่ยนบ้านเมืองพัฒนาการบ้านเมืองได้ช้ากว่า เพราะว่าพื้นที่เขาอยู่ไกลนะครับ การที่อยู่ไกลเนี่ยก็คือ คนที่ภายนอกนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงหรือเข้าถึงได้ช้ากว่านั่นเองนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เกิดการพัฒนาที่เกิดพัฒนาการนะครับ จาก ชุมชนนะครับ เป็นบ้านเมืองก็คือการติดต่อ รับอารยธรรมจากต่างชาตินะครับ เช่นอะไรบ้างครับ เช่นจีนนะครับ อินเดีย โรมัน เปอร์เซีย โดยเฉพาะนะครับที่รับมาใช้ ในสังคมไทยในอดีตนะครับ ก็คือรับมาจากอินเดีย นะครับ เช่นอะไรนะครับที่รับมาจากอินเดียเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อในเรื่องของเทพเจ้านะครับ บทบาททางสังคมนะครับ แบ่งชนชั้นนะครับ ทำให้ชุมชนนะครับที่ นับถือศาสนาเดียวกันเนี่ย มีความเชื่อมันเหมือนกัน ก็รับ อิทธิพลตรงนี้เข้ามานะครับ บูชาเทพเจ้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่ะมาดูครับว่าการที่ บ้านเมืองนะครับจะพัฒนาเป็นแคว้นหรือรัฐเนี่ยพัฒนาอย่างไร นะครับ เมื่อกี้จากชุมชนเป็นบ้านเมืองนะครับ ตอนนี้บ้านเมืองเป็นแคว้นหรือรัฐแล้วนะครับอ่ะ เมื่อบ้านเมืองนะครับ เมื่อเมืองหลายๆเมืองเนี่ยรวมกันนะครับ อยู่ในอาณาบริเวณที่มีขอบเขตค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับ มีผู้คนจำนวนมากนะครับ ผู้นำและ องค์กรต่างๆนะครับ มีอำนาจศูนย์รวม เหนืออาณาบริเวณของตนนะครับ มีหน้าที่จัดการปกครองให้เกิดระเบียบ และความสงบในสังคมเนี่ย พบว่าประเทศไทยนะครับ พื้นที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ พบ แคว้นนะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่คริสตศตวรรษที่เจ็ดถึงสิบนะครับ ใน ภาคต่างๆของไทยนะครับ เช่น ทวารวดีนะครับ ละโวนะครับ หริภุญชัย ตามพรลิง อ่าละโวกับทวารวดีนะครับ อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ หริภุญชัยเนี่ยพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ตามพรลิงคือพื้นที่ภาคใต้ อ่ามาดูนะครับ รัฐที่มีขนาดใหญ่นะครับ จะมีอำนาจปกครองอาณาบริเวณได้ชัดเจน มีผู้ปกครองที่เป็นชนชั้นนำ มีการรวมอำนาจไว้ที่ส่วนกลางนะครับ มีตำแหน่งขุนนาง มียศ มีหน้าที่ที่ชัดเจน ช่วยในเรื่องของการปกครองบ้านเมืองนะครับ เติบโตจากการเป็น อาณาจักร ของดินแดนในแต่ละแห่งนะครับ มีหน้าที่เป็นศูนย์กลางทางการค้า ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลใกล้แม่น้ำ ใกล้เส้นคมนาคม มีความเข้มแข็ง สามารถขยายขอบเขต ออกไปปกครองแคว้นอื่นได้ เขาบอกว่าหลายอาณาจักรนะครับ อาณาจักรหลายแห่งเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนของชุมชนชั้นปกครองด้วย เช่นเรื่องของการรับคติเรื่องกษัตริย์ที่เป็นเทวราชา การสร้างอำนาจเด็ดขาด และความศักดิ์สิทธิ์ในการปกครอง การที่อาณาจักรเนี่ยนะครับจะเติบโตขึ้นได้นะครับ นอกจากเรื่องปัจจัยเสริมทางภูมิศาสตร์แล้วนะครับ ต้องมีความมั่นความมั่งคั่งนะครับ และความเข้มแข็งทางทหาร ต้องสามารถปกครองแว่นแคว้นนะครับที่ ได้อย่างดีนะครับ กษัตริย์ต้องมี ต้องมีอำนาจนะครับ เด็ดขาดเป็นมีความเป็นผู้นำนะครับ และมีคุณธรรม ในยุคแรกๆนะครับ อาณาจักรที่มีพบในแผ่นดินไทยนะครับ เช่น อาณาจักรอีสานปุระ มีไหมครับ ก็คือเป็นอาณาจักรที่ขยายอำนาจเข้ามานะครับ ถึงบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ เมื่อกัมพูชาเสื่อมสลาย นี่นะครับ อีสานปุระ คือจากบริเวณนี้นะครับ อีสานปุระนะครับ ก็คือกินถึงกินมาถึงแม่น้ำเอ่อบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อกัมพูชาเสื่อมอำนาจนะครับ คนไทยจึงตั้งอาณาจักรเป็นของตนเองนะครับ ใน พุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ ก็คืออาณาจักรสุโขทัยนะครับเนี่ย นี่นะครับเขาบอกว่าอีสานปุระเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นอาณาจักรยุคแรกที่มีอิทธิพลต่อไทย สรุปได้ว่าพัฒนาการนะครับ จากชุมชนนะครับ แคว้นรัฐนะครับ จนมาถึงอาณาจักรนะครับ มีอะไร ได้อย่างนี้นะครับผมเริ่มมาจากชุมชน ต่อไปที่แคว้นนะครับ แคว้นหรือรัฐนะครับ แล้วก็ลงมาที่อาณาจักรนะครับ ชุมชนหลายๆชุมชนรวมกันนะครับ กลายเป็นแคว้นอ่ะหลายๆแคว้นรวมกัน หลายๆรัฐรวมกันนะครับ กลายเป็นอาณาจักรนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาพัฒนาการนะครับ ทาง พัฒนาการจากชุมชนนะครับ สู่รัฐโบราณนะครับ ของม หนึ่ง ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ